กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับแม่น้องข้าวหอม บ้านนาอีกแล้ววันนี้พี่น้องเนาะโดยพบพ่อกันในมื้อนี้พี่น้องเลย กำลังสิตำ หมักหุ่งพี่น้องเนาะ ตำหมักหุ่งกินเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเลย กำลังสิห่อน่ะหากันเลยเกิกเลยพี่น้องเลย หน่อยหนึ่งเพิ่มเลยเลยพี่น้องเลย กำลังเฮิมเนาะ มันอามาเต็มแต่ดนๆระดับพี่น้องเลย ตอนนี้กับทางน้องเอ้น้องข้าวหอมเพิ่นนอนพี่น้องเลย ก็เลยมาตำหมกหุ่งเนาะหรือว่าห่อ ห่อหรือว่าสิยำไม่ถาพี่น้องเลย บางทีเพิ่นตื่นเนาะ ห่อยากพี่น้องเลยมันติดมันติดไอ้นี่เนาะ มันเหนียวไอ้มันเหี่ยว ใส่ตู้แต่ว่ามันเฮาบ่ได้ใส่ถุงยางเนาะ เอามาแต่โดนแหละพี่น้องเลยมันก็สิเหี่ยวเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยสามมื้อเลยเนาะอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ดอกยากแท้นี่ กับเมื่อวานนี่ไปคุยหอยพี่น้องเอ้ย คุยหอย ได้ ได้อยู่เนาะแต่ว่าทางสาวดาบ่ได้ทายให้เบิ่งหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> หิวข้าวแห้งมาเมื่อวานนี่ประมาณ สามโมงพี่น้องเอ้ยสามโมงเนาะ ก็เลยมาแล้วก็ใส่ข้าวเลยพี่น้องเอ้ยย่างเกือบบ่ฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย ไก่ก็แล้วก็รอเนาะ อันนี้ก็ต้องห่อก็ต้องห่อไปด้วยพี่น้องเนาะเพราะมันเทิมเลยเนาะถ้าเอาไว้ก็สิเน่าถิ่มไปซื้อพี่น้องเอ้ย ตำซุ่มกันกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ทั้งถ้าพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเหล้าอีกพี่น้องพี่น้องเฮ็ดยังบ่ทันแล้ว บ่มีคนเฮ็ดซอยพี่น้องเลย จิจ้างสร้างก็บ่มีเงินจ้าง <laughs> ก็เลยทางถ้าพ่อเพิ่นเฮ็ดคนเดียวเพิ่นก็ได้ซ่าในสักหน่อยเนาะ มาเดี๋ยวสาวดาสิเอาไปล้างก่อนเนาะพี่น้องเอาไปล้างแล้วสาวดาสิเอานี้จะเอามายำเนาะพี่น้องเนาะ ห่อนเอานะป้าเขาเจ้าแกงงัวพี่น้องเลย เขาเจ้าซื้องัวไปเนาะ <laughs> งัวเป็นแต่แพงอยู่ดิพี่น้องเลยแดดแดดพี่น้องเลยบนแดดจ้าเลยป้าโผดโผดพี่น้องเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี่จะไปอันนั้นก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวจะมายำพี่น้องเลยเนาะโดย กะโอเคพี่น้องเนาะก็ตอนนี้กะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย <laughs> อย่าวางชันจี้เลยพี่น้องเลยสารดาฮ้อนไปนี่พี่น้องเลย ฮ้อนแห้งอยู่ดี แบบตะเวนจนเดือดยิบยิบเลยพี่น้องเลย ฮ้อนเอ้าเนาะ เมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะทางอันมาทางเพิ่นเนาะพี่น้องเลยมาขายน้ำอ้อยเนาะหรือว่าน้ำตาลก้อนนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเลยโดยนี่พี่น้องเลยเพิ่นซื้อมาอันสารดาซื้อเมื่อกี้เนาะ ซื้อมาไว้อันมาให้ขนมพี่น้องเลยเนาะให้ขนมกินพี่น้องเลย ซื้อมาอยู่สองถุงเนาะพี่น้องถุงละสิบพันกีบเพิ่นว่าพี่น้องเลยก็เลยซื้อมาสองถุง ขนมอันนี้เอ้ยน้ำอ้อยอันนี้เพิ่นว่าเอามาจากไอ้ประทาดโพนพี่น้องเนาะเพิ่นมาแต่ทางนั้นเนาะพี่น้องเลยโดยเพราะว่า หลายผู้หลายคนน่ะจะเคยเห็นเนาะพี่น้องทาปาไปเที่ยวประทาดโพนเนาะกับเพิ่นสิเฮ็ดตะกร้อน้อยๆพี่น้องเลยเนาะ ที่ตะกร้อใบมะพร้าวนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาน้ำอ้อยนี่ใส่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าน้ำตาลก้อนนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเลย ก็เลยใส่ตะกร้อนั่นแหละพี่น้องเลย มาพี่น้องเลย ตอนนี้ก็สิยำบักหุ่งก่อนเลยเนาะพี่ ดูว่าใหญ่ๆพี่น้องเลย ขูดเอาดีกว่าพี่น้องเนาะความสบายความง่าย <laughs> แต่ว่าทางสาวพ่อเพิ่นเนาะไอ้ทางสาวพ่อชันดาแหละพี่น้องเลย เพิ่นนั่นสิมักแบบเอา ย่ำเอาเนาะพี่น้องแบบบ่มักแบบขูดจี้นะเพิ่นแบบมันเส้นใหญ่เพิ่นว่าเนาะอีกอย่างก็เส้นใหญ่แน่แล้วก็มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเพิ่นว่าพี่น้องเลยเนาะโดยแต่ทางสาวดาหัน ความสะดวกสบายแน่ก็อยากใส่อันนี้เนี่ยพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่นี่ดีกว่าพี่น้องเลยเนาะ อยากชุกเลยได้พี่น้องเลย นิ่มๆเนาะเริ่มนิ่มเลย ถ้าปลาไม่อีกสักสองสามมื้อนี่ ตับรองพี่น้องตำมาได้ซะ เห็นคิดยากพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ได้เอามากระถินมาเนาะ มากระถินได้ว่ามากระเสกนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเลย อยากนิ่มไปแล้วพี่น้องเลย นี่แหละสารอัน ก็เลยอันมา ห่ออันดอกบนเนาะ ทางสะโพจะเปิด <laughs> คิดว่าทางสะโพเอิ้นอันมาสารดาพี่น้องเนาะที่แท้เพิ่นหยอกหลานเพิ่นอยู่ฟังนำพี่น้องเลย <laughs> ทางนี้ก็หูแวงเนี่ยหูระแวงอันระวังเอ๊ะจะคิดว่าจังใดระแวง <laughs> บอกกับบ่ถึกเลยพี่น้องเอ้ยระแวงระแวงอยู่ ละแวงเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฉียบดูบ่เนาะ มันนิ่มเลยพี่น้องเอ้ย รถไกลทางพี่น้องเนาะ เพื่อนริมทางนี่รถพลกายนี่เห็นเบิดพี่น้องเอ้ยชิมก่อน อืมบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เข้ากัน มันเนื้อ มันนิ่มเลย บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย อด เดี๋ยวจะขับไปขอหาเงินไปเถาก่อนเนาะ ตัวนี้มันนิ่ม มันจะพอกินจุกเลย พี่น้องเอ้ยบ่ได้ครับ จะไปเอาตัวใหม่แล้ว มันเอามาแต่โดนๆเลยเนาะสี่อาทิตย์ปลายเลยพี่น้อง ในจนดำเลยนะ ในจนดำพี่น้องเอ้ย ไปเอาไม้ไปเอาไม้ ไปเอาหน่อยไม้นี่ก็สิให้ไก่กินมันนิ่มแห้งตัวนี้ ถ้าตำในเละเลยพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้เรื่อง มันพอกินชุกไอ้บ่น่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปขอให้มันเท่ากันเนาะ มันสุกแล้วจ้า โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะตำมาเพิ่มแซ่บพี่น้องเนาะ ที่ไหนได้บ้าง จนหวาน เอาเลยไหม โอเคพี่น้องเดี๋ยวทางชลดาจะไปหาหน่วยใหม่ก่อนเนาะหนูนี่บริการแล้วล่ะพี่น้องเลย <laughs> ก็โอเคพี่น้องเนาะก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> เพื่อบ่ให้ซักษาเสียเวลาเนาะทางสลดาก็เลย อันลอกกาบมันออกพี่น้อง ปอกเปลือกออกเรียบร้อยเนาะ ตั้งแต่จะมาตำเลยบัดนี้พี่น้องเลย นี่จำนี่จึงจะพอตำพี่น้องเลย เมื่อกี้เนี่ยมันเฮิมโพดเนาะ ทางน้องข้าวหอมยังมาตื่นอยู่พี่น้องเลย ไอ อันนี้ก็เฝ้าไปเฝ้ามาเนาะ ยันลูกตื่นพี่น้องเลย ยำไปก่อนเนาะ เออเอออย่างกัด เฮ้ยหมุดคันกับกัดคนนี่พี่น้องเลย หมุดกัด เสียงมาหน่อยกันง่าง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 อยู่พี่น้องบนห้อน ไม่ คือมาอยากไล่แทบนี้ อ้าว นี่คือเก่าอยู่ อืมจับเอาสิด้วย อืม เสียงลูกสาวตื่นแล้วบัดนี้ แอะมันบ่ะ เสียงลูกตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย อืมพอแล้ว ว้ายพี่น้องมาหน่อยตื่น เอามาหน่อยตื่น
<laughs> นายยุ่งแท้
<laughs> นายยงตื่นนอนไหม ใช่ดุมึงในเสียงมาหน่อยหายเลย
หน้าบูด บูดบูดบ่นาง
ฮ้อนพี่น้องเลย ทางแม่ก็แก้ก่อนเลย ลูกสาวก็นอนกับฮ้อนเงือเตะเงือเตนป้าลูกข่อยน้องเอ้ย บิดอยู่แต่ว่ามันอ่ำสังกะสี ลงมาเนาะ บ่ได้เปิดพัดลมพัดลมให้พัดลมก็บ่ได้เปิดยันไฟจับ คนหน่อยนอนเนาะก็เลยบ่ได้เปิดให้พี่น้องเลย ใช่ลูก ใหญ่กินมงหงสุกลูก อ่ะจริงจริงจริง <laughs> ยังแอเล่อยู่ ยังมือแอเล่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  <laughs> เอเฮเอเฮไปเลยเงี้ไปเลยเงี้มาดู <laughs>
บ่ แน่แน่
อ่อน
มันยังครบละผากนะลูก
เฮ้ย
น่านแดงๆนะ
เฮ้ยมันยังครบ
ยุงกัดจะ
มันยังครบ
ผากเลงไม่จะตุ่มน่ะ
มือยอมได้นี่ มือยอมหน้าตัวเอง
ไปยังเฮือนตู้เถ่าไป
ไปเอามังหุงมาตำ มังหุงอันนี้มันสุกอันนี้
อืม
มันตำมาได้มันเดะเลย คือคนเมาเหล้าแท้นี่พี่น้อง ทรงลงเสียงเลงอยู่มันเป็นมันลงมันเลงอยู่
<laughs>
อ่า อ่า คนเมาเหล้าแท้คือบ่หาวบ่หันกินนี่คือหาวคือหันเต้นเนาะเต้นดองอยู่กินนี่
ตื่นจะนอนมาเป็นเพียว อม จม
อันติงอันติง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  ดิ่ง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 ห่าน เวลาตื่นตื่นนอนแล้วก็มีอารมณ์เต้นอยู่ได้นี่ได้ห่าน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  ห่าน เอ้าเอ้า เอ้าไอเสียงไอเสียงเสียงมาเสียงมาตึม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 อ้าว ตึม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 อ่าพี่น้องเอ้ย ขากางเกงเพิ่น ค่ะ มาหน่อยห้องแงงๆอยู่
มาน้อยกะห้องยั่ว
อยากกินนมแล้วอยากกินน้ำบ่เมื่อวานนี่เอาน้ำให้เพิ่นกินได้เมื่อวานนี่ อยู่น้ำ
อาหารกินเยอะไหมมันเคยได้กิน อ่า
เอ้า ดึงขึ้นไปเป็นเปิดโผล่มาแบบนี้นะ เอานางย่อแล้วเอาเอาก็นางขี่อ่ะ ใช่ดูให้เจอดีกว่าแม่ก็อุ้มอุ้มเป็นแล้วสิอันตรายอยู่นี่ก็พักหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็ห่อมักฮุงมาแล้วพี่น้องเอ้ยมักฮุงใหญ่คักหน่อยนี่ เฮ้ย ยังวันแล้วอยู่ ลูกสาวตื่นก่อนเบ้ายาเมื่อกี้นี้บ่ห่อก่อนน้องเถื่อลูกสาวตื่นบ่สิบ่ได้เฮ็ดบ่แม่นดีๆ อืม กรอบดีพี่น้องเลย อืม อืม
เมว่าเมตู้ว่ามึงที่ตำห้องทั่ว
ข่อยบ่ตำหมักถั่วข่อยสิตำหมักหุง ตำหมักหุงมีอยู่มากมายอาแสบหลากหลายส้มตำของเรา ให้ลูกไก่พี่ลูกให้ไก่ตุกตุกพี่ให้มาไก่ เบิ่งไก่พี่น้องเอ้ย อะตุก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  เอาไปอยู่ไม่ตู้มา ไม่ตู้กับเมื่อยให้ไม่ตู้กะ ไม่ตู้หาขึ้นมาแต่มัดหัว
งัวสิมาอีกเลยจ้ะ
ตุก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 ป้าพี่เจ้าผอมแห้งอยู่ดิ คนไม่ช่างผอมก็เรียกบางเห็นเบิดอันนี้
ผอมน้ำจังหมูอ้วนเนาะนาง
ขาวน้อยอ่ะ
แน่แน่ อะแน่แน่ ย่างไงจ้ะ ย่าง
จับดีๆเด้
แจ๊ะ
ออนแต่แนวลงเลยนี่
แจ๊ะ ย่างนะแม่ ย่างนะแม่ ย่างย่างย่างแจ๊ะ ย่างนะแม่ตีนนะย่างแจ๊ะเออจ้ะแนว ย่าง เออเย็นย่างนะบ่ ย่างเออ
ยายชวนดานเพันย่างนะพี่น้องเอ้ย ดานเพนจิกาโคงปูเยซักเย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 กอยู่
ออกกำลังกายดูออกกำลังกายย่าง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 จ้ะย่าง เดินเดิน เดินเดินย่าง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 
นี่กำลังจะเฮิมเลยพี่น้องตัวนี้กะ
ย่างย่างจ้ะอ่าผักสลัดบ่ได้เอามา ผักบุ้งก็บ่ได้เอามา ผักผักอีหยังก็บ่ได้เอามาผักอีหยังข่อยก็บ่ได้เอามาอืม ข่อยมาเจ้าว่าเจ้าสิต้ม เจ้าสิตำเนาะลูกเนาะ คุณไปโทรบอกจ้ะ
มันหุงไม่เท่าบบนาเนาะบางเนาะตัวนี้สาดบางเลย ตำเพื่อเด้อเพิ่นบ่าไปกินน้ำดอกเพิ่นบ่า
ตำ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 
ตำเพื่อกับพอดีได้บัดหมากนี่พอดี
ลงไปเอาแล้วแล้วอันผักสลัดมากินกับอันผักบูรพา
มันเด็ดขี้ขันไป
โอ้ยการกันห่มไป
มันเด็ดขี้ขันไปแล้วพี่น้อง
ปลูกไม่ไหนพอได้กินแค่นอนนะ
ปลูกไปขั้นนอง
จึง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  จึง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 
ไม่หลายครับ
จึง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  อืมพี่หน่อยจะกินของเฮาเนาะลูก ของข่อยก็มีหลายแล้วค่ะ
ปีนี้กินน้ำข้นก่อนดิ ปีหน้ากินของเจ้าของเอง
ของตัวเองก็มีดอยอยู่นะของชายผู้บ่ได้ไปเอา
มีก็อยู่ไกลเนาะบ่ได้ไปเห็นได้ไร โว้ยมาหน่อยไห้แท้นะ ห้องเองอยู่
หิวข้าวหิวนมหิวนมหิวข้าวหิวข้าวหิวนม
มื่นตายังบ่ทันชัดเจนครับทำไมสิเกลือเข้ากันเลยเนาะ
เบิ่งไก่สีแดงนะลูก โอ้ยนี่ นอนเหิงจะบ่นี่ นอนแต่หึงจะบ่นอนเหิงจะแม่ไปหึงบ่นี่หึ คนมาขายน้ำตาลกินมันคือบ่ซื้อ
ซื้อได้สองถุง
ส่งถุงปุ๊บ
อืม
น้ำตาลน้ำตาลประตูชื่อถุงหนึ่ง
ถ้ามันหุงนี่บ่เป็นสีเหลืองสีส้มนี่นะเนาะ ป้าดตัวสีส้มงามอีพี่น้องผู้ แดงต้องอยู่
สีส้มสีเหลืองสีส้มเหลือง หุงแบบนั้นได้คือของเขาหน้าใจ
หวานนะมันหุงแบบนี้นะ อืม เครื่องกระโตก
กระโต๊ะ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  ให้เป็นทะเด้จ้ะลูกมาน้อยคอยนี่อย่ามาน้อยเข่าน้อยนี่ มาน้อยห้องนะเอ็ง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 
ปาดตัว
มานะ ห้องให้อย่ากินจี้บ่อย่าเนาะ จี้จี้คือต้มเงินเข่าบ่
มันก็ลายพี่น้องเลย
กินจี้คือต้นเข่าบ่จ้ะลูก อืมมาน้อยเอ้ยให้อย่างเด้อย่าลูก มันแต่ตุ่มห้อยลูกกูละผากลูกกู
จักแม่นหยังมันฮ้อนนะมันเป็นเช่นนั้นจะมันฮ้อนนะ
เนาะ แค่นี้แต่มันเย็นเนาะ
อืมถ้าอากาศเย็นเนี่ยถือเพิ่นนี่แล้ว
อืมคนขี้ฮ้อน
ถ้าอากาศฮ้อนนี่ป๊าด
นี่ตุ่มดิ
เป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นมาเพิ่นนี่
มาลูกเป็นตุ่มพื้นกันเนาะลูกว่ะนั่นนั่นแน่
เบิ่งพี่น้อง ได้เอาเลยพี่น้องเลยผู้
น้องลาแม่
มันก็ลายพี่น้องเลยผู้ ทำสิตาม
อืม อืมชื่นใจเด้ ชื่นใจเด้คนน้อยๆแม่นี่
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสารดาสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยสิเอาไปตำก่อนเนาะจะคืออะไรสิได้ตำพี่น้องทั้งโน้ทั้งเถาพ่อเพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วก่อนเนาะ โอ้หลานกับยายกะ <laughs> หลานกับยายขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาแต่มัดห้วยเมื่อยก็สิงหลานก็มีแห้งพี่น้องเอ้ยพูด
อยากจะมีแห้ง
ได้สิ่งหลานก็มีแห้งแล้วพี่น้องเนาะ เบิกเป็นอะไรก็ห้องเป็นให้ลูกละ
อืม
หืม ก็ห้องเป็นให้แล้วนี่ ห้อนบ่ โอ้ยจะห้องยังดูบ่ นี่เป็นแต่แพงพี่น้องผม เทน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  สีงามงามตัวแม่อีปุยตุย ตัวแม่อีปุยตุยเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นฮ้อนเลย
อยากกินน้ำได้หิวน้ำได้
หิวน้ำอีกจะเอาน้ำมาให้เพิ่นกินกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวดาก็คือสิได้ลำลาพาจากไปแล้วเนาะไปพบไปพบอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี